เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลยเสียเล็กอยู่นะครับบ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ พื้นที่กว้างขวางนะครับแปลงนี้ตัวบ้านสร้างใหม่สวยๆเลย ทำเลดีด้วยนะครับ ใกล้ห้างใกล้มหาลัย กู้ได้เกินด้วยครับกู้ได้ 120% ของราคาบ้านเลย ภายในสวยงามตกแต่งอย่างดีพร้อมอยู่มี3ห้องนอนครับ2ห้องน้ำ2ห้องครัวด้วยนะครับมีครัวไทยครัวนอกด้วยครับ2ที่จอดรถพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน139ตารางเมตรครับ ใช้สอยในตัวบ้านนะครับบนพื้นที่ดิน 59.2 ตารางวา ตกแต่งพร้อมอยู่เป็นสไตล์นอร์ดิกครับห้องโถงสูง ห้องนอนใหญ่ครับโปร่งโล่งสบาย ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตพื้นที่จอดรถกว้าง5เมตรครับจอดรถ2คันสบายๆเลยทีเดียว ห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งด้วยนะครับตกแต่งอย่างดีครับสวยหรูเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานก็ทำให้ครบประตูเปิดไปข้างหลังด้วยครับประตูเปิดไปข้างหลังได้ด้วย สนามหญ้ารอบบ้านนะครับ ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นเลยนะครับมีโปรเงินสด 200,000 บาทนะครับและยังฟรีค่าโอนให้ด้วยแถมเฟอร์นิเจอร์ห้องนอนอีก1เซตแอร์1เครื่องติดตั้งมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟพร้อมพัดลมดูดอากาศห้องน้ำ2เครื่องแล้วก็ยังฟรีค่าส่วนกลางให้ด้วยครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่จอหอครับจอหอโคราช เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมนะครับจะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงได้เลยครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ